บ่ดังเด้อว่าซั่นเอ้าเสร็จบ่ข่อยเขาว่า มันก็เลยมาออกหนึ่งสี่บ่หันไปเน้นสองสี่เนาะเสร็จบ่ข่อยเขาซื้อสองสี่บักหลายว่าซั่นก็เลยมาถือหนึ่งสี่
กับหนึ่งสามเพิ่นมาย้ำเนาะ
ได้ลอตเตอรี่เด้เออกับ เอฟ ซี ได้หลายคือปล่อยปุ๊บเพิ่นไปดึงลอตเตอรี่สองหนึ่งสี่คือคันดึงลอตเตอรี่ใบนี้จังได้ก็ถูกมันออกเลขล่างสองตัวเด้รางวัลละสองพันแม่น
หนึ่งสี่เนาะ ค่ะ
ถ้ามันออกสามตัวเขาเจ้าสิได้หลายว่าซั่นสองใบละสองพันเขาเจ้าก็ได้ผู้ละห้าใบสิบใบเพิ่นก็ร่วมบุญมาก็ไปแก้เรียบร้อยเมื่อคืนได้ขอปกติผู้ให้ผีมันให้สองตัวน่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นกันย้ำอยู่ดอกว่าห้าศูนย์แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็ไปมักหกศูนย์ก็แล้วแต่ดวงนะคะ งวดนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องปลดหนี้ปลดสินให้คือความย่าเพิ่นเนาะบอกเพิ่นสิพาประชาชนปลดหนี้ปลดสินงวดที่แล้วก็เลยออกหนึ่งสี่บาดนี้งวดนี้งวดนี้อันสิเป็นย่าสองนางเพิ่นมาอยู่นำได้สองสามงวด
อืม เพิ่นมาบอกบ่ เพิ่น
เพิ่นมาอันเป็นผู้เฒ่าสองคนนั่งเทิงโต๊ะจั่งซี้ล่ะเพิ่นมาเข้าฝัน เพิ่นก็ได้ถือขันห้าไว้บาดนี้เบิกทรัพย์นั่นนั่งลงให้นั่งลงเพิ่นว่า
ค่ะ
อันกูสิพามึงร่ำมึงรวยกูสิอันใดถือของบ่ดีไผใส่ของมึงกูสิถอดให้หมดเพิ่นว่าให้มึงศรัทธาแน่ว่าซั่นบัดอันปู่ย่าอีกผู้หนึ่งเลยแต่งของมาไว้เทิงโต๊ะไว้ถ้าคือจั่งสิบวงสรวงอะนะบาดเพิ่นได้อันปู่ย่าเลยว่าถ้ามึงศรัทธากูกูสิให้มึงจนร่ำจนรวยเพิ่นว่าก็เลยว่าสาธุกันบ่เชื่อคนง่ายๆดอกแต่ว่าคันย่าเว้าจั่งซี้ก็ศรัทธาอยู่เลยว่าฝันเด้อค่ะนี่
ค่ะ
ฝันคันเป็นเรื่องจริงก็คือสิดีอยู่ดอกก็สิได้เห็นเพิ่นจังๆอยู่ดอกอันนี้ฝันก็เลยกราบเพิ่นลงเพิ่นเลยสวดนั่นสวดนี่ให้เจ้าของได้อ้วกออกแนวบ่ดีอ้วกออกหมดในความฝันน่ะหลังจากนั้นมาถูกเลขตลอดถูกมาสามงวดแล้วก็เว้นงวดหนึ่งแล้วก็ถูกมาสองงวดติดเพราะว่าถูกหกงวดน่ะผิดงวดเดียว
ค่ะ
ผิดงวดเดียวเท่านั้นก็คิดว่าอั่นถ้าเกิดว่าให้ลูกให้หลานรวยก็ให้ เอฟ ซี รวยนำแหน่เด้อเดี๋ยวโตนเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งเฮาจั่งซี้เพิ่นก็มีความหวังเพิ่นก็ฝากไว้ความหวังไว้นำเฮาให้ย่าสองนางปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาปู่ไหผีน่ะเอาบุญนำกันอย่าลืมเด้อค่ะใส่บาตรหยาดน้ำให้เพิ่นนำผู้ใดถูกเลขนะให้เพิ่นได้บุญอันนั้นน่ะไปขึ้นสวรรค์ให้เพิ่นได้ไปเบาบางได้เพิ่นได้ไปผุดไปเกิดงวดนี้ปู่ไหผีเพิ่นจะขอบุญว่าเอาหัวหมูแล้วว่าเอาของไหว้แล้วจะเอาบุญกุศลเบิกทรัพย์เลยสิพาไปเฮ็ดกฐินกฐินหลายหลายกับไปเฮ็ดสร้างนำวัดต่างๆ เอฟ ซี อยู่ทางบ้าน ก็เฮ็ดคือเบิกทรัพย์เด้อให้แล้วก็หยาดน้ำให้เพิ่นให้ภูมิให้เทวดาที่เพิ่นอยู่ให้เฮาถูกเนี่ย ให้เพิ่นได้กองบุญที่เฮาสร้าง ทุกอย่างมีของแลกเปลี่ยนเนาะค่ะ ถ้าได้ละเสยนะ เบิกทรัพย์เห็นหลายคนแล้ว เขาซื้อกันถือกันแสนสองแข็งยังบ่ซื้ออยู่ ลืมซื้อเพราะว่า จดไว้อยู่สองสี่ค่ะลืมซื้อเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านนี่ก็ถือว่าโชคหมาน เบิกทรัพย์ไปขอปู่โคตรอยู่วัดสามณีให้แตกเก้าสามสองสี่ให้แตกในนี้แล้วก็มาขอปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาอยู่นี่ ให้ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลย เบิกทรัพย์บ่ได้พ่อบาทบ่ซื้อ <laughs> ซื้อบ่ได้เลขลาวมันเป็นหยังบุพี่น้อง มันมีเหตุการณ์คือว่าเจ้อันแฟนของอันเจ้สายฝนเพิ่นมาขอเลขลาว เอาเอาเลขลาวในเบิกทรัพย์เอาตัวเดียวว่าซั่นบ่เปลืองงบแหมว่าซั่นซื้อไปโลดสิบเก้ามาแลงถ่าเอาเงินโลดว่าซั่น บัดเว้าไปละคิดเว้านำคำเว้าเจ้าของคันบ่ถือสิเหมาะหัวข่อยบ่น้อซั่นดอก ให้ข่อยซื้อนำแหน่จักร้อยบาทว่าซั่นได้ฝากเขาซื้อนะ คืนนั้นออกอยู่ มันออกสิบแปดซะติบาทนี่ ก็เลยเซาซื้อเพราะว่ามันหลุด ถ้าเบิกทรัพย์ซื้อมันสิลงแต้มหนึ่งเบิกทรัพย์เลยให้หมู่เจ้ารวยซะเจ้ข่อยบ่ซื้อดอก <laughs> เลยว่า ให้เจ้าเอาซะเลขลาวนั่น ลาวอันวันต่อไป จังค่อยมาเอาเนาะ
ศุกร์ ศุกร์
วันศุกร์เนาะ
มื้ออื่นบ่
วันศุกร์นะครับผม
มื้ออื่น
เพราะว่าเห็น เอฟซี
จะเอาเลยไหมล่ะ
เพิ่น เอฟ ซี ขอหลายเด้นี่
จะเอาไหมล่ะอันเจมนตการเพิ่นมาพอดี
ในไลฟ์สด เอาเอาเลยค่ะ เพราะว่า
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊จะไม่ว่างมา
อืมเอาเลยนะครับลาว
เพราะว่าเอฟ
เอาเลยลาว
ซีขอเยอะมากในไลฟ์สด
เอาเลยเนาะค่ะ เป็นลาวเนาะค่ะ
ปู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 ่ย่ามาบอกแล้วใช่ไหมครับ
เพิ่น เพิ่นบอกตั้งแต่มื้ออันแม่ธรณีให้น่ะ เพิ่นบอกไว้สองมื้อ แต่ว่าให้ปล่อย้เก้าสามสองสี่ก่อน
โอ
ตัวนี้ให้ปล่อยมื้อสุดท้าย
เออ
เพิ่นว่าลาวสุดท้าย
อ๋อค่ะ
เอาปล่อยเลยครับ
คันเพิ่นบ่มาให้อีกอยู่
อ่ะ
เพิ่นให้ไว้สองมื้อสองงวดซ้อนนะ
ลาวนะคะ ลาววันศุกร์ ที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
อืม
สองพันห้าร้อย
ครับ
เอาคันมาแล้วคันสิว่าเบิกทรัพย์บอกซ่า
หกสิบหกนะคะ
อันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะ สองตัวตัดเล่นเอา แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
วัน วันศุกร์ที่เท่าไหร่นะยี่สิบ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ค่ะเบิกทรัพย์หูตัวมันออกเบิกทรัพย์ก็รวยก่อนหมู่แหละพี่น้อง ตัดให้พร้อมเดี๋ยวว่าไม่เห็น
เก้าหนึ่ง
ตัดไว้มองได้ละ อืมเอา
วันที่ยี่สิบสี่นะครับ เขียน
ครับ
ลาวเด้อค่ะลาววันศุกร์
อันนี้เป็นลาวนะคะ ลาววันศุกร์ค่ะ
ลาววันศุกร์
เขียนเขียนลาวแล้วก็ยี่สิบสองพยหกหกให้หน่อยค่ะ
ไม่ใช่ยี่
ยี่สิบสองเขียนตรงไหนดี
ไม่ใช่ยี่สิบสองยี่
อ่ะต่อลาวนะคะ
ยี่วันนี้ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับ
มันวันที่เท่าไหร่
ยี่ เอ้ยยี่สิบสี่ลืม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นะครับผม
เอาคือว่าสองสอง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่สิบเอ็ดทับหกหก
ตอน
ครับผม
อ่า
อืมเอ้าผู้ใดสิไปลาวก็ให้รวยรวยรวยซุคนเด้อ
อ่ะได้ลาวพร้อมเลยนะครับผม
เบิกทรัพย์สินั่งเบิ่งหมู่เจ้ารวย
อืม
เบิกทรัพย์บ่เอานำดอกลาว ให้เสียสละให้ซื้อซะ
นี่นะครับผม ลาวนะครับเบิก
อันนี้เป็นลาว
จ้า
ทรัพย์ปล่อยให้แล้วนะครับ
นะคะ
วันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันศุกร์นี้นะครับผม เอฟ ซี
อันนี้เพิ่นมาให้ล่วงหน้า
ครับผม
ก็เลย อั่น โปรดภายไป เบิกทรัพย์ อั่น ดีใจถ้าเกิด เอฟ ซี ได้นะ ดีใจนำหลายหลาย เจ้าของบ่ได้ก็ช่างมัน
ว่าแต่ เอฟ ซีเพิ่นได้เนาะ
ว่าแต่เอฟ ซีถูกเลขลาวนี่ เบิกทรัพย์บ่เอา คันเอาแล้วมันหลุด มันหลุดลงแต้มหนึ่ง ให้ เอฟ ซี ได้เด้อ ให้มันออกสี่ตัวนี่ละ เก้าสามศูนย์หนึ่งนี่แหละ
อ่ะเป็นจังเป็นจังบุญได้สี่โตเลยแฮ่ง
เพิ่นเขียนไว้ให้ล่วงหน้า อืม จ้า
ดีใจนำ เอฟ ซี เนาะ
แม่น
โอ้ถ้า
เดี๋ยวสิ
ให้ให้สี่ตัวเลยเหรอครับย่า
เพิ่นให้สี่ตัวเด้ อันที่แรกนั่นให้เก้าสามสองสี่ ฝันได้ขี่มอไซค์เอาไปปล่อยลาวเด้อเพิ่นว่า
เออ
บาดนี้ตื่น ตื่นมัก อันเบิกทรัพย์เป็นคนเข้าห้องน้ำบ่อย โดยเฉพาะหน้าหนาวนะคะ จะเข้าห้องน้ำกลางดึก บัดมานอนหลังเที่ยงคืนน่ะเพิ่นให้ตัวนี้
อืม
อืม
เพิ่นว่าเอาไปไว้ลาวอันรอบรุ่นเพิ่นว่า
โอ
ให้ปล่อยตัว้นั้น แต่ว่าให้ปล่อยเก้าสามสองสี่ก่อน เบิกทรัพย์ก็บ่เว้าหลายแล้วก็บ่ซื้อพร้อม เขียนให้อย่างเดียว แต่ว่ารอบนี้ก็ขอให้ปังเด้อรอบนี้ก็ได้ อยากให้ได้ซุคนเนาะค่ะ อันนี้ลาวนะคะ ปกติว่าสิปล่อยวันศุกร์พอดี อั่น ทีมงานเพิ่นมาเนาะ แต่ละคนก็อยู่ไกลกัน ปล่อยไปเลยค่ะบ่กัก
ไปเลยครับผม
ลาวไปแล้ว อันนี้รัฐบาล
เอาเอาลาวลงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขอรัฐบาลเนาะก่อนจะ
ไปละเด้อลาวบัดนี้ รัฐบาลบัดนี้
อืม
อันนี้มาบอกมันมาค่ะ
จ้า ขอ คันขอสร้างวังให้เพิ่นน่ะได้โลด เพราะว่า ว่าขอเพิ่นน่ะ คิดอยากขอก็คิดอยากเว้านั่นล่ะ อยากซื้อที่สักแปลงแล้วก็สร้างองค์ปู่องค์ย่าว่าซั้น ปู่ย่าเพิ่นอยากออกไปสร้างบารมี อยากออกไปเอิ้นลูกเอิ้นหลานมา มาหากันแล้วเพิ่นว่า อยากให้คนรวยแล้วถ้าไป อยากให้ลูกให้หลานปลดหนี้ปลดสินเพิ่นว่า ก็ถูกมาห้างวดแล้วเดะ ที่เพิ่นให้มา แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อหลายซื่อซื่อพี่น้อง ซื้อตามงบเด้อ อย่าสิซื้อหลาย ซื้อไว้พอฟัง มันจั่งบ่เดือดร้อนเจ้าของเนาะค่ะ
ถอยหลังหน่อยครับ
มีเข้ามีหลุดนะคะ แคปไว้ค่ะ หนึ่งห้าศูนย์ ล่าง หนึ่งหนึ่งศูนย์หกศูนย์ห้านะคะ สามหาไปแล้วบ่อยู่ในกระเป๋ามันเลยไม่อยากเข้าร้านลอตเตอรี่เลย
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์ล่ำขอปู่ขอย่าเนาะค่ะ ส่วนเลขลาวเพิ่นก็ให้ต่องวดพี่น้อง
รถกลับด้วยหกศูนย์ศูนย์
แมนมันอดบ่ได้ซื้อว่าทุกตัวเด้หนึ่งหนึ่งศูนย์หกห้าศูนย์
เอ้ยค่ะ ผู้ใดเห็นแล้วก็ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสามเก้ายังมีหมดเลย
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเจดำนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นแรงใจ
ก็เลยไม่อยาก เข้าร้านลอตเตอรี่ไม่ได้เห็นเลขมากอะ
กำลังแรงใจให้เจดำหาคลิปดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเนาะค่ะ
นิสัยจังซั่น
สำหรับมื้อนี้เจดำก็สิ
ภูมิใจที่หลังว่าเจ้าของซื้อหลายนะ
จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เลยบ่ค่อยถือย่างเขาลอตเตอรี่ไหนแต่ว่า